ออกแนวหักเลยดีกว่ายายพายเรือไปวัดเรือก็มีแล้วพายก็เอาไปยายขาดอะไรถึงไปไม่ถึงวัดไม่มีตาขาตาผิดเอาขาดขัดเรือเพราะมีแต่พายผิดเขาบอกว่าพายมีแล้วเรือมีแล้วอีฝั่งไม่รู้เรื่องหรือขาดใจโกขาดใจตาย ที่จะขาดเนปก็ขาดใจตายเขกาได้ตลอดไม่ขาดเนไม่ต้องตายไปดูเรื่องที่มากกับองสเนี้ยอู่แล้วต่มีนี่้าพี่คงอยู่ไม่ได้ไไม่มีเนปไปคงอยู่ไม่ได้เขาไม่มีตัวเองเขาอยู่ไม่ได้เ้ ตึงแต่ตัวเองนะเงินสกุลอะไรน่ากลัวที่สุดครับยูโรไม่ใช่ยูเอ็นเงินเป็นสกุลอะไรมั่งอ่ะบาทเนาอเงินบาทเงินบาทเงินบาทเงินสิบบาทของเนทอ่ะเขาไม่โนอ่ะสี่สิบสี่สิบอ่ะ